สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะสวัสดีผู้ลุงแม่ป้าอาวอานาบาวผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวซ้ำหน่อยครับผมมาพอกับผมอีกคือเก่าครับพี่น้องครับหนุ่มสกลคนโก้พี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวอีกแล้วครับพี่น้องได้เป็นเมนูตำหมักแตงเผ็ดๆใส่ปลาแดกนัวๆคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับทอดปากเป็ดพี่น้อง นี่ทอดปากเป็ดซื้อปากเป็ดมากินอีกแล้วพี่น้อง แล้วก็เป็นทอด ปลาส้มแม่ฝากมาให้คือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ ตำแตงเผ็ดๆใส่กับนมจีนพี่น้องเอ้ยแซ่บๆน้ำกันครับแก้มแบบหมักแร่ดิบเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆน้ำผมเด้อพี่น้องเด้อเผ็ดๆใส่ปลาแดกหอมๆปลาแดก หอมๆคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับขาดบ่ได้พี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าครับผม มาแซ่บๆน้ำผมเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนที่ไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลเด้อครับพี่น้องครับมาพี่น้องแซ่บๆน้ำผมป่านนี้ อุ้ยทอดปากเป็ด ทอดไป พักหนึ่งหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย แม่มันเจ้ากรอบหรอบ่พี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องครับ ขออนุญาตลงมือเด้อพี่น้องเด้อบาดนะ อยู่ไกลอยู่ไกลผ่านไปผ่านมามากินน้ำกันเด้อครับพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งสีสันครับพี่น้องได้ไฮแท้ละครับพี่น้องครับ มาพี่น้องมา เศร้ากรอบแล้วพี่น้องเลย มาพี่น้อง ปลาส้มครับพี่น้อง โอ้ยจวดขนาดเลยพี่น้องเลย เบิ้งพริกพี่น้อง เบิ้งแต่สีสันเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อโอ้รายการพี่น้อง จำนำแตงตำมักแตงพี่น้อง ครับยังไง ขนมจีน กินทั้งเขากินทั้งขนมจีนนะพี่น้องครับ เขาทาด้วยพี่น้องเลย เผ็ดๆเลยครับ ช่วงนี้ก็สิเป็นอาหารแนวนี้นะครับพี่น้องครับไปใช้บ่ได้ครับคักโต วันนี้ก็เป็นมื้อที่4ครับ มาเด้อครับพี่น้อง แซ่บน้ำกันครับ โอ้เขาทาพี่น้องเลย คักขนาดครับ น้ำปลาแดกนัวๆคือก่อนครับสูตรนุ่มสกล น้ำปลาแดกสูตรนาใสไร้สิวครับพี่น้อง ผักกับกับนี่ คักอีหลีพี่น้อง ปาดโทพี่น้องเอ้ยจวดเห็นละ ปาดพี่น้องเอ้ย กินเบิดบ่พี่น้อง ขออนุญาตใส่มือน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้อง มาเด้อครับกินนำกันผ่านไปผ่านมา แซ่บๆนำผมครับพี่น้อง ตำแตงพี่น้องเอ้ย เผ็ดๆ ก็เป็นปากเป็ดทอดครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆได้พี่น้อง จวดดีครับพี่น้องเอ้ย เขาก็ฮ้อน ตำแตงกับเผ็ด เข้ากันดีครับพี่น้องเอ้ย ปาด ครับพี่น้อง สุดคำยังไงคือเก่าแล้วครับสำหรับหนุ่มสกลแล้ว จัดให้คือเก่าครับ ครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง ตำแตงก็แซ่บ ทอดปากเป็ดก็แซ่บพี่น้องโอ้มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องเลย เอาเลยครับกินน้ำกัน เขาทาพี่น้อง คักพี่น้อง ทั้งยุบทั้งสดนะพี่น้อง นองน้ำปลาแดกพี่น้อง จวดพี่น้อง ออกหูแล้ว เบิ้งพี่น้องสุดคำยังไงเบิ้งพี่น้องเบิ้งครับ แซ่บครับแซ่บแน่พี่น้องเลย ตำแตงซื่อๆกันแหละ นัวครับพี่น้อง น้ำตำแตง โล่งเลยพี่น้อง คักพี่น้อง ลองมาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บอีหลีพี่น้อง อิ่มครับพี่น้องครับ อุ้ย จนเบิดถาดพี่น้อง แซ่บครับแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง ทั้งนัว เบ้อ มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องครับ คัก อ่ะ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ คำอยากก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งครับ แซ่บอีหลีพี่น้อง เอา สุดท้ายก็บ่มีหยังคือเก่าครับผมพี่น้องครับ อิ่มแล้วกะหนุ่มสกลก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อครับพี่น้องครับ พี่น้องเบิ่งแล้วมัก กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับพี่น้องครับ การกระทำใดวาจาใดของหนุ่มสกลเนาะครับเนาะ บ่สุภาพหนุ่มสกลขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับผม แล้วขอขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับที่เข้ามาติดตามผม เข้ามาเบิ่งคลิป เข้ามาคอมเมนต์เนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ อ่ะ มื้อนี้หนุ่มสกลลำลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ละครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ